สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวชาวใต้นะคะทีวีดิจิตอลหมายเลข 11 NBT ภาคใต้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีแล้วก็ทักทายคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม
อืม
2568 แล้วค่ะ ก็เป็นวันหยุดชดเชยของใครหลายๆคนนะของเรียกว่าค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือเป็นวันฉัตรมงคลนั่นเองค่ะ ก็คุณผู้ชมนะ ติดตามข่าวสารของเราได้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ทางทีวีดิจิทัลหมายเลข 11 หรือว่าทางเพจ
ค่ะ
NBT
NBT ภาคใต้ตอนนี้ไล่แล้วน้องริบบิ้นนะ
ภาคใต้ ทางเพจ Facebook นะ ก็เข้าไปเลยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้
อืม
แล้ววันนี้ที่สำคัญเลยพี่ยิ่งออมที่เห็นอยู่ห้องสตูเรานี่มีผ้าพิมพ์ลายใบไม้
ค่ะ นั่นแหละ
สวยๆงามๆนอกจากเราเลยสวยแล้วนะ
<laughs> เอาวันนี้นะคะ เราอาจจะแหลมองๆกันไปสักนิดเพราะว่ามีผ้าพิมพ์ลายใบไม้ที่สวยน้องริบบิ้นนะมีลายย่างนะมีเสื้อใช่ไหมที่เราเห็นตอนนี้มีเสื้อมีสูทมีหมวกมีเป้าโอ้นัดเนียนมัดเลยค่ะ
อืม ค่ะ เสื้อ หมวกเป้า
วันนี้ถ้าใครสนใจค่ะเดี๋ยวในช่วงของจับกระแสใต้นะคุณผู้ชมค่ะเรามาติดตามในเรื่องนี้กันได้ค่ะกับผ้าพิมพ์ลายใบไม้
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขามีการรวมกลุ่มกันผันพรื้นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใดๆนี่มีอะไรกันมั่ง
อืม ค่ะ
อดใจรอแป๊บเดียวในช่วงของจับกระแสใต้นะเดี๋ยวเรามาแล่งกันค่ะ
แต่
มาถึงในช่วงจับกระแสใต้มันที่บอกค่ะวันนี้จะมาแลกกันถึงเรื่องของผ้าพิมพ์ลายใบไม้สวยๆน้องริบบิ้นนะที่มาจากศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนจังหวัดสุราษฎร์ธานีไล่ทานได้เห็นกันมั่งแล้วเพราะว่าเขาไปออกบูธตามที่ต่างๆนะคะไปโชว์สินค้าสวยๆค่ะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนกันแน่นอนวันนี้ก็ต้องมาแลกกับผู้รู้น้องริบบิ้น
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะแน่นอนวันนี้ได้รับเกียรติค่ะจากอาจารย์เตือนหรือว่าคุณเตือนจิตวงศ์สวัสดิ์ค่ะบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษค่ะจะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการแหล่งข่าวชาวใต้นะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้มีของสวยๆมาให้เราได้ชมได้แลกันเยอะเลยค่ะอาจารย์เตือนแต่ว่าก่อนจะไปถึงผลิตภัณฑ์ค่ะให้อาจารย์เตือนได้เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าที่ตั้งของกลุ่มผ้าพิมพ์ลายใบไม้สุราษฎร์ธานีนี่อยู่ตรงไหนคะ
<laughs> อืม ค่ะ
ศูนย์เรียนรู้นะคะจะอยู่ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อริมน้ำอะคะ
ริมน้ำที่สวนสาธารณะสีตาปีอะค่ะที่
อ๋อ ที่ว่า
อ๋อ
เราจัดตลาดน้ำอะค่ะ
อืมค่ะ
อ่า
อ๋อหลายๆท่านยังไม่รู้ เราเคยไปห้องสมุดประชาชนตรงนั้นไปตลาดน้ำแต่ว่าหลายท่านยังไม่รู้ว่าเนี่ยมีศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกัน
อืม อืม
ค่ะ
ซึ่งทีนี้ค่ะเราถึงจุดเริ่มต้นสักนิดว่าที่มาที่ไปของการจัดตั้งทำกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ใบไม้ตรงเนี้ยมีที่มาที่ไปผันปื้อค่ะ
ที่มาที่ไปของศูนย์เรียนรู้นะคะจริงๆแล้วศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะคือเราเริ่มตั้งแต่ปี63นะคะโดยที่ว่าเราได้รับงบสนับสนุนจากมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ในห้องสมุดของเราเนี่ยฮะก็คือเราจะสร้างการสำนักงานสกร
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะสกร
อืม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือว่าก
ค่ะ
ค่ะ
ศน.เก่าแหละ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็พอจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืนปุ๊บเราก็มาพัฒนาในเรื่องของส่งเสริมอาชีพส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชนในชุมชนของเรานะคะ
ค่ะ
โดยเราใช้สถานที่ที่ห้องสมุดของเรานี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะก็เริ่มมาตั้งแต่ปี63เมื่อที่ล้ามานั่นแหละที่นี่ค่ะหลายคนก็มีความสงสัยเหมือนกันนะว่ากิจกรรมพาพิมพ์ลายใบไม้เนี่ยค่ะส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการเข้าห้องสมุดผันพรือค่ะอาจารย์เตือน
ใช่ โอ้อันนี้ตรงมากเลยค่ะคือเหตุผลจริงๆเลยนะคะที่จริงๆแล้วห้องสมุดก็ต้องส่งเสริมการอ่านมี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หนังสือใช่ไหมคะแต่ว่าของเรานี่คือคิดนอกกรอบอะค่ะ
อืม
คือเราต้องการให้คนมาห้องสมุดให้เยอะๆนะคะโดยที่ว่าเราคือมาแล้วให้เขามีความหวังว่าเขาจะต้องมีอาชีพแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีอาชีพแล้วส่งเสริมรายได้ให้กับครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้นะคะ
ค่ะ
พอเรามีความคิดแบบนี้ปุ๊บนะคะเราก็เริ่มเปิดหลักสูตรที่ว่าชาวบ้านชอบเลยอะค่ะได้พ้นค่ะ
ค่ะ
คนมาห้องสมุดเต็มหมดค่ะ
อืมก็คือ
ตอนนั้นหลักสูตรคืออะไรจำได้ไหมคะอาจารย์
หลักสูตรตอนแรกๆเลยนะเราหลักสูตรการตัดเย็บนะในปี 63 อ่ะ
อ่าตัดเย็บค่ะ
ค่ะ เริ่มตัดเย็บกระเป๋าตัดเย็บหมวกนะคะเราเริ่มจากจุดนั้นเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะซึ่งทีนี้จุดเริ่มต้นของการที่ว่ามาให้ความรู้เนี่ยเรามีวิทยากรมาให้ความรู้จนตอนนี้ เห็นว่ามี
อาจารย์เตือนเป็นวิทยากรแล้ว
เป็นวิทยากรเองอันนี้เราสักนิดค่ะบรรปื้มมั้งคะ
คือทางมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอ่ะคือเขาสนับสนุนในเรื่องของวัสดุนะ เน้นวัสดุเป็นส่วนใหญ่แ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ทีนี้ถ้าว่าเป็นวิทยากรเนี่ยปีแรกเขาจ้างวิทยากรให้แต่พอว่าปีถัดไปนี่คือเขาไม่ให้วิทยากรแล้วคือพี่เองในฐานะที่ว่าเป็นบรรณารักษ์อยู่ตรงนั้นนะคะคือจะต้องอบรมคือเขาจะอบรมให้เราเป็นเทรนเนอร์นะคะแล้วก็มาขยายผลกับสมาชิกในกลุ่มเรานี่แหละเ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยสามารถเป็นวิทยากรแทนพี่ได้หมดแล้วค่ะ
อ๋อ
อืม
คือทุกคนในกลุ่มนี่นอกจากจะทำได้ก็เป็นวิทยากรบรรยายสอนในคนอื่นได้
ค่ะ
ใช
เหมือนกั่น
ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบางอาชีพนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็จะมีของสกรเรานี่แหละจะมีหลักสูตรในการส่งเสริมอาชีพนะคะของสกรอำเภอเมืองนะคะนำด้วยผอ.มงคลการโคลดนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็จัดหลักสูตรอบรมให้กับประชาชนส่วนนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ว่ามาส่งเสริมสนับสนุนด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่เราก็เริ่มตั้งกลุ่มมาประมาณ5ปีได้แล้วนะคะ
อืม
ต่างกลุ่มของศูนย์เรียนรู้ประมาณ5ปีแต่ว่าผ้าพิมพ์ใบไม้ของเรา
สาม ค่ะ
ค่ะ
นะเริ่มตั้งแต่ปี
ปี
อื
65
65 3
ใช่
มค่ะ
ปีแล้วนะ
ค่ะ
นี่สมาชิกมีเท่าไรแล้วตอนนี้มาจากแค่ไหนกันมั่งอะคะ
สมาชิกในกลุ่มรายเรามีเกือบ500คนนะ
โอ้
โอ้จังงูหมด
เยอะจัง เป็นชาวสุราษฎร์ทั้งเพเลยเหรอะคะ
ชาวต่างจังหวัดก็มีค่ะ
อ่า
คือที่ศูนย์เรียนรู้เราคือเราไม่ใช่ซ่อนเฉพาะชาวสุราษฎร์นะ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดใกล้เคียงเรารับซ่อนเพค่ะ
อืม
คือเราถือว่าเราให้ความรู้กับประชาชนแล้วก็
อืม
ค่ะ
คือเข้าไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคือตรงนี้คือเราก็มีความสุขแล้ว
อืม
ค่ะ
อืมถึง
บรรลุวัตถุประสงค์ของเราอะ
ค่ะพอเรามีการประชาสัมพันธ์รับคนที่สนใจนี่เข้ามาให้มา
ค่ะ
เดี๋ยวมารวมกลุ่มนะ
มาความมารวมกลุ่มกันแล้ว
ค่ะ
อืม
ทีนี้รายได้และที่ว่า
แอบท่าบสะกิดเลย
แน่
ว่าสมาชิกได้ผลปลื้มมั่งค่ะ
ตอนนี้นะคะคือสมาชิกก็คือมีความสุขมากนะคะคือกลุ่มของเราอะนะคือส่วนมากเลยจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
นะคะคือผู้สูงอายุเนี่ยก็คือนัดกันมาคืออยู่บ้านว่างๆ
อืม
พอลูกเป็นห่วงนะคะเวลาแม่อยู่บ้านพอแม่อยู่บ้านคือ
อยู่บ้าน ค่ะ
ค่ะ
กลัวพวกมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยนะ
อ่าค่ะ
อืม
เข้าไปอะคือมาห้องสมุดพอมาห้องสมุดก็คือมาเจอข้องทุกข์ใจพอมาเจอข้องทุกข์ใจปุ๊บก็เนี่ยมาทำผ้าพิมพ์ใบไม้นะใครชอบทำอะไรก็ทำบางที
อืม ค่ะ
ค่ะ
บางคนก็ทำแบบอาหาร
อืม
มีอาหารก็มีนะคะ
ค่ะ
มีอาหารมีขนมมีการตัดเย็บนะคะและมีผ้าพิมพ์ใบไม้
อืม
อืม
พอว่าก็ทำผ้าพิมพ์ใบไม้ปุ๊บนะก็ชอบพอชอบซึ่งก็คือเราก็เรียนรู้พัฒนา สวยงามและแล้วก็ออกบูธอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
อืม
หน่วยงานต่างๆก็คือเชิญไปออกบูธเราก็ไปออกบูธทุกคนทุก
ค่ะ
อืม
แห่งปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยขายดีค่ะ
อ่
ค่ะ
พอขายดีคือมีรายได้นะคะ
า
อืม
พอมีรายได้ปุ๊บก็คือทำให้แบบพระธรรมอาจิกนี่คือเขามีพลังอ่ะมีพลัง
ค่ะ
มีกำลังใจนะอืม
ใช่ ใช่มีกำลังใจนะคะมาทุกวันเลยมาทำกันนะ
ค่ะ
อืมก็ถือว่ามีความสุข
อืม
ใช
มากว่ามีราย
มากว่า
่
ได้
เรื่องละชาย
ใช
รายได้ก็ส่วน่หนึ่งแหละแต่ว่าความสุขที่ว่าเราว่างจากการอยู่บ้านนี่ก็ได้
ใช่
ได้มาเจอเพื่อน
ใช่
มาเจอเพื่อนได้มา
ได้มาทำอะไร
ใช
ทำอืม
อืม่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะผลิตภัณฑ์เยอะมากค่ะอาจารย์เตือนเมื่อแต่ละชิ้นนี้เราใช้เวลาทำนานไหมคะ
แต่ละชิ้นเนาะ
มันมวกพันเนียค่ะเนี่ย
อ่ะเออตัดเย็บใช่ไหมคะ
ค่ะตั้งแต่การพิมพ์ล
ตั้งแต่พิมพ์
อ๋
า
เลย
อ
ย
การพิมพ์ลายนะคะคือขั้นตอนของเรานี่คือเราจะใช้ผ้าเส้นใยจากธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่านะแล้วทีนี้ก็คือไปปรับสภาพก่อนไปปรับสภาพให้แบบว่าให้ธรรมชาติใบไม้ที่มันเป็นธรรมชาติสามารถถ่ายโอนบนผ้าที่เป็นธรรมชาติได้นะคะพอเราไปปรับเสร็จก็เอาใบไม้ในชุมชนเรานี่แหละมาวาง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
ทีนี้พูดถึงเรื่องราวของไล่กันมั่งค่ะเขาว่ามี
ค่ะ
story บางไล่นี่มีความใส่มู
ใส่หมู่กันเนอะ
อ่าใช
เข้ามาในไล่กันนี่อย่างเช่นตัวในมั่งใจ
่
ค่ะ
เราจึงมีความคิดแนวนี้ขึ้นมาค่ะ
เออคือพอเราทำปุ๊บนะคะคือเราก็ไปออกบูธออกไล่ใช่ไหมอะองค์ความรู้ที่เราได้ก็คือได้มาจากออกบูธได้มาจาก
ค่ะ
อืม
ลูกค้าของเราแหละเราดูว่าเออลูกค้าเราต้องการแบบ
ค่ะ
อ่า
ไหนนะคะต้องการสีสันแบบไหนต้องการใบไม้แบบไหนนะคะคราวนี้
ค่ะ
คนไทยของเราอันส่วนมากเลยมะแม้ถ้าสายมูนะ
เออ
ถ้าสายมูก็คือไม่มีพลาดอะนะอย่างเช่นกระเป๋าใบ
ค่ะ
กระเป๋าใบหน้า
อ่
ข้างหน้าเนี่ยค่ะสี
แบบ
า
ใช้ข้างหน้านี่นะคะ
เขียวเนี่ย
นี่ใบอะไรคะนี่
นะคะกระเป๋าใบนี้ใครเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นคนที่มีบุญบารมีค่ะพูดอะไรใครเชื่อแล้วมี
อืม
อืม
ต้องจัดแล้วแหละตอนเดียว
ทรัพย์มีเงินทองเข้ามาในเต็มกระเป๋านะ
อืม
<laughs> ค่ะ
คะ
อ๋อ
เหตุผลนะคะใบไม้ที่เราใช้นะคะจะเป็นใบบารมี
ค่ะ
อ่
อ่
อืม
าเป็นใบไม้มงคล
ใบบารม
อ่
แล้ว
ี
าใช่เป็นไม้มงคลค่ะ
หมอกะพีนะน้องนิดนิดนะ
เหมาะมากค่ะ
เอาลุงนี่แถวไหนคะ
เออ
ลูก
เออ
ลูกนี้999ค่ะ
เอาเลข
อ่
เก้าเก้าเก้า
มงคลลาว
าเลขมงคล
ไม่แพง
อืม
ค่ะ
นะ
ใช่นะคะนี่
ใครอยาก
ค่ะ
ใครเป็นไส้มู
มีเงินมีทองค่าเปาตลอดก็
ใช
อืม
จัดไปเลย่นะลูกนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะเอาให้แต่ว่าเวลามีน้อยเด้ <laughs> ให้อาจารย์เตือนได้เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งก่อนค่ะทีนี้วะถ้าว่าใครที่แลอยู่แล้วก็สนใจเนี่ยอยากจะให้เราช่วยไปเป็นวิทยากรในพื้นที่ต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะต้องติดต่อผันพรือมั่ง
ออกงานทีเดียวค่ะเบอร์โทรเลยค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าว่าใครสนใจนะคะที่ว่าจะ ให้เราไปซ่อนนะคะก็ยินดีซ่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะเรายินดีที่ว่าจะแบ่งปันองค์ความรู้นี้ให้เพื่อที่จะ
ค่ะ อืม
ประชาชนเขาได้ต่อยอดในการสร้างอาชีพซึ่งที่ว่าผ่านมาที่ว่าเราไปซ่อนก็คือเขาสามารถที่จะสร้างอาชีพได้คราวนี้เวลาซ่อนนี่เรารับประกันตลอดชีพนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นที่ปรึกษาให้ตลอดชีพอะค่ะ
ค่ะอืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้เวลามีน้อยสักนิดค่ะอาจารย์เตือนค่ะอยากให้อาจารย์เตือนฝากคุณผู้ชมช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์หรือว่าทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ใบไม้เรามาร์กวันนี้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับ ก็อยากจะเชิญชวนนะทุกคนนะคะช่วยกันมาสนับสนุนในเรื่องของการรักโลกบนผืนผ้านะคะคนที่รักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือเชิญชวนให้มาใช้ผ้าพิมพ์ใบไม้นี่นะคะเพราะว่าเราจะได้ช่วยกันผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือนอกจากว่ารักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะก็คือจะช่วยในการอนุรักษ์ในเรื่องของผ้าไทยพื้นเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะอ่ะ
อื มนะคะก็อย่าลืมนะเรามาช่วยกันสนับสนุนนะคะผ้าไทยโดยเฉพาะเนี่ยผ้าพิมพ์ลายใบไม้สวยๆของเราไส้หมูก็มีเหมือนกันนะคะเอาวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์เตือนนะคะคุณเตือนจิตวงศ์สวัสดิ์ค่ะบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ค่ะขอบคุณมากค่
ค่
เตือน
ะ
ะ
ค่ะสำหรับรายการเล่นข่าวชาวใต้วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราทั้ง3คนแล้วก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ